อ๋อสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการพันมอเตอร์ครับจากตอนที่แล้วช่างแมวก็ใส่กระดาษแล้วนะครับ ก็พันด้วยมือเปล่าๆจริงๆนะครับนี่ครับแบบเรา แนวทางการวัดพันก็ประมาณนี้นะครับใช้ลวดนะครับวัด จะเป็นรุ่นนี้จะเป็น 14 นะครับ ร่องนะครับ ก็จะพันขดรันกันนะครับ ก็วัดลวดประมาณนี้นะครับ วัดลวดนะครับเอาลวดเข้าไปแล้วก็ วัดตามแบบให้ร่องกลางอะครับ ประมาณนี้ ก็จับออกมานะครับ จะมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับประมาณนี้ ก็วัดดูนะครับว่าได้กี่เซนนะครับ คือจะทำแบบนี้นะครับ 3.5 นะครับ ช่างแมวก็หาอุปกรณ์ที่มีในร้านในบ้านนะครับที่มีอยู่ก็เป็น ราง PC นะครับตัวนี้วัดได้นะครับ
มัน
ด้านยาวจะเป็น
เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
4 เซนนะครับ
เอาตัวอย่างนี้มาใช่ป่ะ
ด้านนี้จะเป็น
ฮะ
3 เซนนะครับ
เอาทีสาย
ด้านนี้ก็เป็น4อันนี้3ก็ลองแล้วนะครับพอดีนะครับเป็นแบบได้พอดี
มันไม่มีในกล่องไม่แค่นี้เอง
ก็จะพัน ด้วยลวดนะครับ
โอ้ไปคืนเนี่ยเดี๋ยวซื้อใหม่ใช่ป่ะ
ลวดนี้ของเขาไอสันนี่เป็นเบอร์36นะครับ พอดีช่างแมวมีลวดเบอร์37นะครับ
เดี๋ยวผิดนะ
37ก็จะใส่เบอร์37ไปนะครับ ก็ใกล้เคียงครับเบอร์ เดียวนะครับ
เขาไม่มีก็ไม่ซื้อ
ไม่น่ามีปัญหาอะไร ลวดลงมาข้างล่างนะครับ
อ๋อไม่มีเอาของพี่เพชรใส่
ก็นับไปจากตอนที่แล้ว ช่างแมวนับไว้เท่าไหร่กี่รอบเลย ขดรันนะครับ ขดรัน750รอบนะครับ ต้องพัน4ขดนะครับ ก็ ในเมื่อเราใช้ลวดเส้นเล็กลงก็ต้องเพิ่มรอบนะครับ ตัวนี้อาจจะเพิ่มเป็น750ก็เพิ่มเป็น800รอบนะครับ เพื่อให้ ลวดเขาเต็มร่องที่จะใส่นะครับ แล้วก็จะพัน800รอบเลยนะครับตัวขดรันนะครับ อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ1ก็นับอย่างนี้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6มือเปล่านะครับ 7 18 19 20 21 22 23 4 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 8 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 3 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 7 8 7 9 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100ครับ100กันนะครับ ตอนนี้ก็ได้100แล้วนะครับ เราก็จะหยุดภาพกันนะครับ เราจะนับ800นะครับคนนี้กดรันนะครับ ใช้ของที่มีอยู่นะครับ โอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็ได้200แล้วนะครับ ก็จะนับทีละ100นะครับก็ขีดติ๊กไว้นะครับ1 1ขีด1ก็คือ100ขีด2ก็200นะครับ ตอนนี้ได้200แล้วนะครับผ่านมา นับทีละ100แล้วกันพอ300ก็ติ๊กอีกทีหนึ่ง เราต้องการ800นะครับ800รอบนะครับ แมวต้องการ800รอบก็ค่อยๆนับไปนะครับก็พันด้วยมือไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากนะ กล่องอะไรก็ได้นะครับขอให้มันเป็นแบบได้ ตามที่เราต้องการนะครับพอดีมีราง PVC ก็ใช้นี่แหละ เอาแบบไม่ต้องใช้เครื่องพันนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับลองเราทดลองทำเองได้นะครับ ก็คือเผื่ออยู่ห่างไกลต่างจังหวัดต่างๆนานาเงี้ย หาซื้อลวดได้เพราะเครื่องพันก็ราคาสูงอยู่บางทีก็ลองพันด้วยตัวเองดูก่อนนะครับ ถ้าสำเร็จแล้วค่อยซื้อเครื่องพันอะไรก็ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็200ละ เบอร์หนึ่งเนี่ยโอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็นับได้800รอบแล้วนะครับ ลวดเบอร์37นะ ก็จะผูกลวดนะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับตัว เสร็จแล้ว1ขดนะครับ1ขด800รอบนะครับขดรัน แย่ได้ไหมเนี่ย ต้องผูก ก่อนนะครับในการ ได้ว่าจะพัน4ขดเลยนะครับ เอาสักอันก่อนแล้วกัน จะเลื่อนออกไหมเนี่ย มันน่าจะได้อยู่นะครับพลาสติก ระวังลวดขาดนะครับ ต้องผูกก่อน พี่ลืมเอาเชือกใส่ก่อนนะครับ เชือกใส่ก่อนพันก็น่าจะง่ายนะ เราดันได้นะ
ที่แดงสุดยอดเลย
ผมเช็ดแล้วนี่แหละดันนะ มีร่องของราง
ครับครับผม กำลังมาขึ้นอยู่ครับ
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวโทรไปแล้วกัน
ก็ผูกคนแรกก่อนนะครับ จะมีหัวมีท้ายอยู่นะครับ
ไม่ต้องเย็นๆแหละเย็นๆ
มีท้ายมีหัว ก็เดี๋ยวจะผูก ให้ดูแล้วกันนะว่า ผูก2ปมแล้วกันครับ แกะได้นะครับ ชุดนี้กัน วันนี้ครับแล้วก็ตัดนะครับ ออกมากัน ค่อยเลื่อนออกนะครับ เป็นกล่องกระดาษเป็นอะไรก็ได้นะครับเป็นแบบที่แบบว่าออกแล้วมันไม่ยับ แมวมีราง PVC อยู่เป็นแบบได้พอดีนะครับไซส์พอดีก็ พอดีก็เอาอันนั้นมาใช้นะครับ ใช้ของที่มีอยู่นะครับ ก่อนที่ใช้ฝีมืออย่างเดียวนะครับก็ช่างแมวบอกแล้วนะต้องใช้ฝีมือ ฝึกขั้นแรกต้องใช้ฝีมืออย่างเดียวก่อนนะครับ เครื่องมือท่านค่อยซื้อทีหลังได้นะครับ ถ้าทำแล้วคิดว่าโอเค จะลงทุนก็ค่อยซื้อเครื่องมือนะครับ ตอนนี้ก็ได้แบบ มอเตอร์มาแล้วนะครับเนี่ย เป็น แบบที่เขาพันกันนะครับ แต่เราใช้มือนับถ้ามาใช้มือนับเอานะครับ มาแล้วครับ ช่างแมวจะผูกเป็น2ปมไว้ให้ละกันจะได้เพื่อการมองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผูกท้ายฝั่งนี้นะ ใจนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ได้หัวได้ท้ายแล้วครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับลวด ตัด นี้ อันนี้ก็จะพันต่อนะครับ ก็ใส่ นี่เป็นขดแรกไปได้ละต้องพันอีก3ขดนะครับ เนี่ย ของมือ เป็นเล็กกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ รถใหม่กับรถเก่า ใกล้เคียงครับ เพิ่มเป็น800รอบไป อันนี้คนที่2ก็เริ่มอีกทีครับ ขีดนี้ก่อน ลบขีดนี้ก่อน100อีกทีนะครับ นี่เรา มัดไปแล้วนะครับเอาพัน4ขดนะครับ เกินรอบ2รอบหรือ10รอบไม่เป็นไรนะครับนิดนึง ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 7 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100นะครับ โอเค100เราขีดไว้ติ๊กหนึ่งนะครับ ติ๊กก่อน หยุดภาพกันครับ ครับ โอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็พันเสร็จแล้วนะครับ กดรันนะครับ กดรัน พันของ พันด้วยมือนะครับเผื่อใครไม่มีถ้าใครมีเครื่องพันก็ใช้เครื่องพัน ทำแบบนะครับแบบก็ 3.5 เซนติเมตรนะครับ ถอดแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ขอจบแนวทางการพันขดรันนะครับขดรันก่อน ก็รอติดตามต่อคลิปหน้านะครับขด โช้คขดสตาร์ทนะครับต่อไปตอนนี้ช่างแมวก็ เปลี่ยนเบอร์ลวดใหม่นะครับพอดีลวดที่ ช่างแมวเก็บไว้นะครับ เสื่อมสภาพนะครับดึงแล้วหลุดนะครับ ดึงแล้วขาดนะครับดึงแล้วขาดมันก็คือลวดเสื่อมสภาพนะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์36นะครับ ก็จะใช้ตามที่นับนะครับ ก็คือ750รอบนะครับ พอดีลวดเก่าเก็บไว้นานมัน ดึงแล้วขาดจะใช้ไม่ได้นะครับต้องดึงแล้วไม่ขาดนะครับ ต้องลองทดลองดึงลวดนะครับถ้าเก็บไว้นานๆ โอเคครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์และ แนวทางแก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการที่จะพันมอเตอร์นะครับขอบคุณครับอันนี้กัน